ใครเรียกวะ
อ่ะฮัลโหล อ่ะแนวนี้เด้อบาดนี้ เพื่อจะยุงเดียวตีเดียวกันเพื่อจับไว้ เออ จับไว้เออได้คู่ละหนึ่งหมื่นบาท เออถ้าใครพร้อมจ่ายหนึ่งหมื่นกูให้ตีกันเลย นะครับ
สุดยอดสุดยอด
แต่ว่าตอนนี้รถเดินหน้าไม่ได้รถต้องถอยหลังยาว นะครับขอเคลียร์ด้านหลัง ให้แอบให้หน่อยนะครับต้องถอยหลังแล้วจะไปเข้าตรง ร้าน ร้านหมูอนามัยนะครับ ไปเข้าหมูอนามัยเพราะฉะนั้นแล้วทุกคน ไปยืนรอตรงหน้าร้านหมูอนามัยนะครับ แยกหมูอนามัยไปเลยนะครับ ไปเลยไปเลยไปยืนรออยู่ตรงนั้น นะครับอ่าขอบคุณหลายๆเด้อ เอออดเอาอย่าตีเดียวอดเอาเด้อ นะครับ ขอความกรุณาเด้อขอความกรุณา นะครับ เออขอความกรุณารถเราจะถอยยาว
เอาเอา
รถเราจะถอยยาวด้านหลังขอความกรุณาแอบด้วยนะครับแอบแน่แอบแน่ นะครับเออตีระยะเขาเออก็ตีรถเออตีเลยตีเลยครับตีเลย รถเราจะได้ถอยมันจะได้ไม่เสียเวลา อ่า
เพื่อว่านี่นะ โหโล้นนี่นะเพื่อ ถ้าถ้ามาได้โซ่บอก
อ่ะทาสักครู่เด้อรถเฮา รถเฮาขันน็อตอยู่
เห็นเบิร์ดยาซะดิ
รอสักครู่นะคะเอาพี่น้องย่างไปทาบุญเด้อคือจังเพิ่นบอกบุญเด้อค่ะเดินย่างไปทาข้างหน้าเด้อพี่น้องเด้อ
เออเออแมน แมนตีบักสีไหน ตีบักสีไหนนะ
ตีมอจ้อยเนาะ
เออเออ มันตีก้อนนะ
ต้องสอนลูกตีมันเหรอ ไม่เก็บด้วยนะ
เจ็บเหรอ
ลูกตีมันเหรอเนาะ
แต่บ้านเดียวตีเดียว มีแต่เรื่องคักสูเนี่ย มันมีจบแต่แท้ตีบักหานี่นะ
เอารถอะไรมาตีมาดู
เออเออ
ตีเลยไม่ได้เป๊กคนนั้นเลยบ่รถ ตีได้มาเด้ เอ้ยก็ระวังเรื่องตี เมื่อแรกแล้วเห็นอะไรย้อนเดี๋ยวครับ
ว้าย มีว้าแล้ว
ก็ได้เงินนี่เลย
ถ่ายไปแล้วถ่ายไปแล้วบ่าวขี้ค้านถ่ายไปแล้ว
ถ่ายไว้ถ่ายไว้
ใครอยากได้หลักฐานมาเอาเด้อ ฮะ ได้ชัดเจน อ้าวซ้ำนี้ก่อนนะคะ